หลังจากที่บอกไปที่ อี พี ที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปเจอกับน้องหมู ตอนนี้เต๋ก็กำลังจะไปหาโอเอ๋วที่รีสอร์ท จะทำยังไงให้หมูไปอยู่ตรงทะเล เหมือนที่เขาถ่ายรูปกัน เธอออกไปเที่ยวทะเลกันไหม เอาละเดี๋ยวเราจะเดินไปห้องแล้วนะฮะ ที่เราดูหายใจถี่ๆนะฮะเพราะว่าโรงแรมที่นี่เขาจะเป็นแบบอยู่บนไหล่เขาใช่ไหมครับ ก็เลยจะเหนื่อยนิดหน่อย เอาล่ะ พร้อมแล้วนะครับ
เข่าซ้าย
ซ้ายคือข้างไหนครับ ข้างนี้ เตะ
เอ๊ะ
ครับคุณคิดดูว่าการที่เราจะได้นั่งทานหมูกระทะนะครับ แล้วก็มองวิวชายหาดเฉวงของสมุยแบบนี้กว้างๆมันมีที่นี่ที่เดียว ใช่ไหม ต้องมา สวัสดีครับไอซ์พาดู อี พี นี้นะครับ ยังอยู่ที่สมุย มีอะไรที่ทุกคนรอคอยอยู่หลังจากที่บอกไปที่ อี พี ที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปเจอกับน้องหมูอยู่ที่เกาะมัดสุม เรากำลังจะเดินทางโดยเรือของอาวานี่สมุยเป็นเพื่อนๆญาติมิตรกับอนันตราที่เรามาพักนั่นเองนะครับ นี่คือเรือของอาวานี่ที่แฮ่ไม่ใช่ เรือของอาวานี่อยู่ด้านหลังครับ แล้วก็เราจะพาไป Ckeck in เข้าพักที่อนันตราลาวาน่ารีสอร์ทกันครับ กำลังนั่งเรือของอาวานี่ไปดูน้องหมูที่เกาะมัดสุมนะครับ ใช้เวลา สามสิบ นาที แล้วก็ต้องใส่เสื้อชูชีพแบบนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เต๋ก็กำลังจะไปหาโอเอ๋วที่รีสอร์ทนะครับ ถึงแล้วเกาะหมู ครับ ขอบคุณที่พาหมูมาหาหมูนะครับพี่ <laughs> Go เรามาเกาะนี้เพื่อตามหาน้องหมูนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเจอตอนนี้เป็นน้องหมาครับ เจอหมา <laughs> ตอนนี้เจอหมูแล้วนะครับ แต่ว่าความยากคือจะทำยังไงให้หมูไปอยู่ตรงทะเล เหมือนที่เขาถ่ายรูปกัน เนี่ย หมูอยู่ในคอกอะ ออกไปทะเลกันหน่อยเร็ว เธอออกไปเที่ยวทะเลกันไหม นอนอยู่ตรงนี้ไม่สนุกนะ เขาถ่ายรูปกันโดยไม่มีคนที่เราเห็นในภาพได้อย่างไรนะ ตอนนี้คนแน่นมากเลยอ่ะ ยาย่า
A few minutes later.
ในที่สุดก็ได้รูปกับหมูมานะครับ ภารกิจสำเร็จ เย้ bye bye เกาะหมู พี่ขอบคุณมากครับ ที่ต่อไปวันนี้ไอซ์พาดูเราจะพาไป Ckeck in ที่อนันตราลาวาน่ารีสอร์ทสมุยไปเลย มาถึงแล้วนะครับอนันตราลาวาน่าหาดเฉวงนะครับอยู่ปลายหาดเลยสังเกตว่าไอซ์เปลี่ยนเสื้อผ้านิดหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปคลุกกับหมูจนแยกไม่ออกว่าไหนไอซ์อันไหนหมูแล้วนะฮะ เราจะเริ่มที่ hotel tour นะครับคุณฮันนี่จะพาเราทัวร์นะครับเริ่มจากห้องแรกที่เป็นสถานที่โปรดของไอซ์มากก็คือฟิตเนสนะครับคำว่าโปรดอ่ะคุณฮันนี่ไม่ได้หมายถึงว่าไอซ์ชอบเล่นฟิตเนสนะครับไอซ์ชอบเข้ามาดู
โอเคเชิญเลยค่ะ
แล้วก็กลับ ว้าวที่ใช้เครื่องเล่นฟิตเนสที่เป็นแบบ fitness center ใหญ่ๆเลยอะ ถ้าไม่ขี้เกียจจนเกินไปจะมาวิ่ง แต่เดาได้เชื่อได้
ขี้เกียจ
ส่วนอันนี้จะเป็นสปา พรุ่งนี้เราจะมาทำสปากัน มีพี่วินมอไซค์มารับเราด้วย ปากซอยเลยพี่
ได้ค่ะ
<laughs> พามาดูนี่เลยห้องประชุม มีทั้งหมดกี่ห้องครับ สามห้อง แต่ว่าสิ่งที่จะพามาดูนะครับ เหนื่อยแล้วเนี่ย Boxing Gym เป็นที่แบบต่อยมวย เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดีกว่าถ้าเราไม่ขี้เกียจจนเกินไป นอกจากมวยก็จะมีคลาสโยคะได้สองเวลาต่อวันก็คือตอนแปดโมงถึงเก้าโมงเช้าแล้วก็สี่โมงถึงห้าโมงเย็น จุดต่อมาที่จะพามาดูนะครับชื่อว่า Tree Top Sky Dining นะครับเป็นที่ทานอาหารที่ ชิคาโดโยมากชิคาโดโยแปลว่าอะไรอ่ะ <laughs> คือเหมือนเป็นบ้านต้นไม้ใช่ไหมฮะเป็นซุ้มต้นไม้นี่คุณฮันนี่บอกไว้คือไอก็เล่าตามเขาอีกที
ใช่
มีทั้งหมดแค่แปดโต๊ะเท่านั้นพิเศษสุดครับไป ด้วยความที่อนันตราลาวานาเป็นสิ่งปลูกสร้างที่อยู่บนไหล่เขานะครับก็เลยจะต้องเดินขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงเป็นการออกกำลังกายแบบนี้แต่ว่าวิวที่ได้ก็คือสวยมากไงที่ที่สามารถมานั่ง fine dining ได้วู้วิวสวยมาก ได้เวลาไปเยี่ยมชมห้องพักผู้ออกแบบเขาออกแบบมาให้เข้ากับวิถีชีวิตของชุมชนชาวสมุยเขาก็เลยตั้งชื่อโซนของห้องพักเนี่ยว่าเป็นหมู่บ้านต่างๆอย่างหมู่บ้านที่ไอจะพาไปดูเนี่ยเป็นหมู่บ้านชุมชนคนเลี้ยงนก เข้ามาข้างในก็จะมี painting ที่เป็นนก แล้วก็มีกรงนกแบบนี้ ห้องน้ำนะครับ ของหมู่บ้านคนเลี้ยงนก ไปกันต่อนะครับ พูบานะครับ สวยมาก น้ำทะเลสีสดมาก เอาละเดี๋ยวเราจะเดินไปห้องแล้วนะฮะ ที่เราดูหายใจถี่ๆนะฮะเพราะว่าโรงแรมที่นี่เขาจะเป็นแบบอยู่บนไหล่เขาใช่ไหมครับ ก็เลยจะเหนื่อยนิดหน่อย อ่ะ ก่อนจะพาไปห้องนะครับ สายแวะ แวะพาดูครับ นี่คือ room type ที่เรียกว่าหมู่บ้านชาวประมงสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวแบบใหญ่มาก มีตั้งแต่ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องนอนจนถึง เจ็ด ห้องนอนเลย สุดยอด มาถึงห้องพักของไอซ์วันนี้นะครับ หมู่บ้านของชาวสวนมะพร้าว ตะเอ พร้อมที่จะดูห้องพักไอซ์คืนนี้ไหมครับ ห้องนี้นะครับ ชื่อว่าห้องชุมชนคนเก็บมะพร้าวนะครับผม เข้ามาก็จะเจอ pool area แบบนี้ และเกาะที่เห็นด้านนู้นนะครับ ชื่อว่าเกาะอะไร อะไร อะไร เกาะมัดหลังนะครับผม ไม่ใช่แบบนั้น มัดหลังเหมือนมัดสุมเกาะที่เราไปดูน้องหมูนะครับ แต่อันนี้ชื่อว่ามัดหลัง เอาล่ะ ก็มีศาลงศาลาอะไรแบบนี้ พอเข้ามาข้างในก็จะเป็นห้อง living room living room <laughs> นี่ก็เป็นห้องนั่งเล่นแบบนี้ แล้วก็เป็นประตูที่สามารถเปิดถึงกันได้นะครับ แล้วก็อันนี้ความใส่ใจของอนันตราที่เราประทับใจทุกครั้งก็คือ เขาให้ความรู้สึกแบบ ต้อนรับมาสู่บ้าน นี่มีครบเลย มีพี่ปู พี่ช้าง พี่ปลาหมึก พี่เต่า พี่ม้าน้ำ อุ๊ย ได้รับการท้วงติงนะครับ ปู ปลาหมึก เต่า แล้วก็ม้าน้ำ ดังนั้นอันนี้ต้องไม่ใช่ช้างนะครับ ต้องเป็นกระเบน ห้องน้ำก็จะมีโซนที่เป็นอาบน้ำ outdoor ตรงนี้ก็จะมี indoor กับสุขา เปิดประตูออกไปเซ่ ก็จะออกไปสู่โซนศาลาและก็สระว่ายน้ำที่เราเข้ามาจากตรงหน้าห้องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำหนึ่งในกิจกรรมเด็ดนะครับที่เราพาไปดูแล้วเมื่อกี้นี้นะครับนั่นก็คือการต่อยมวยนั่นเองเขาบอกว่าเป็นการ burn out ที่ดีที่สุดจะได้ผอมลงสักนิดหนึ่งนะครับไป เอาล่ะพร้อมนะครับ ไม่ได้เตรียมชุดมวยมาก็เป็นชุดออกกำลังกายแล้วนะครับเอาเฮ้ยมีเกงมวย แต่ว่าจะใส่ได้เหรอครับครูอันนี้มันดูเล็กๆมากเลย
เอ็กซ์ แอล ครับลองลองดู
เอ็กซ์ แอล คือถ้าใส่ เอ็กซ์ แอล ไม่ได้ก็คือก็คือเศร้าแล้วนะ เอาลองลอง เอาล่ะพร้อมแล้วนะครับครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูอะไรครับ
ชื่อนูนครับสวัสดีครับ
ครูคุณนูนครับโอ้ พร้อม
มาเรียนท่าสักนิดก่อนครับถนัดมือไหนครับ
ครับ ไปมือขวาครับ
มือขวาเท้าซ้ายอยู่หน้าครับเฉียง
เท้าซ้ายอยู่หน้าครับ
เท้าซ้ายเท้าซ้ายครับ
อ้าวเฮ้ย เท้าซ้ายครับ
เท้าซ้ายอยู่หน้าอ่า เวลาผมพูดว่าหนึ่งนะครับต่อยต่อยมือซ้ายหนึ่ง
ครับ ต่อยมือซ้ายหนึ่ง
อ่ามือขวาสอง
มือขวาสอง
อ่าศอก
ศอกซ้าย
ศอกขวา
อ้าวเฮ้ยศอกขวาหนึ่ง
อ่าศอกซ้าย
ศอกซ้าย
อ่าหมัดฮุกซ้าย
หมัดฮุกซ้าย
ฮุกขวา
ฮุกขวา
หนึ่ง
ลืมแล้วครับครู
หนึ่งสอง
โอเค
หนึ่ง
หนึ่งสอง
อ่าหนึ่งสองสามสี่
โอเคหนึ่งสองสามสี่โอเค
ครับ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 ดี สอง
สองสอง
สอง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 
สองสองคือทางไหนครับสองขวา
ข้างขวาครับเอ อเอาศอกศอกขวาศอกขวา
สองขวาเออ
เข่าซ้าย
ซ้ายคือข้างไหนครับข้างนี้
เอาขวาเอาขวาขวาขวาเอาขวามาขวามาอ้าว
เออขวา เออเจ็บครับ
เอ๊ะ
ครับอันนี้ก็พอประมาณแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมดห้านะครับ ห้าสิบนาทีไม่ใช่ห้านาที พอแล้วขอบคุณครูนะครับขอบคุณมากครับโอ้โห
ครับครับสวัสดีครับ
ได้เหงื่อดีจังเลยนะฮะ เราจะไปทำการทานหมูกระทะก่อนจะดินเนอร์มื้อเย็น <laughs> ดูเข้ากันไหมคือต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งในไฮไลท์ของอนันตราลาวาณานะครับเขาบอกเด็ดมากคือเรื่องรสชาติอนันตราเราไม่ต้องห่วงอยู่แล้วแต่คุณคิดดูว่าการที่เราจะได้นั่งทานหมูกระทะนะครับแล้วก็มองวิวชายหาดเฉวงของสมุยแบบนี้กว้างๆมันมีที่นี่ที่เดียวใช่ไหม
ครับผม
ต้องมา ขึ้นไปทาน dining นะครับหรือว่าดินเนอร์ที่ Tree Top Sky Dining มาเริ่มกันที่ starter นะครับ มีทั้งแซลมอน มีทั้ง Parma ham แล้วก็มีปลาหมึกด้วย เมนูแรก Local Tomato Salad starter course ที่ สอง ปลาฮามาจิกับอะโวคาโด ปลาฮามาจิคือนุ่มมาก แล้วก็มี Sweet and Sour Sauce แบบราดใช่ไหมแล้วก็มีอะโวคาโดท็อปปิ้งเข้าไปอีก มันดีงามมากคุณผู้ชม จานที่ สาม Local Prawn แล้วก็ Mango Sauce ก่อนที่จะไปสู่ Main Course ก็จะมีซอเบต์แบบนี้มาตัดรสชาตินิดหน่อยกับแอปเปิลเชื่อมนะครับ เป็นซอสแกงเขียวหวานแล้วก็เป็น white snapper ก็มีแครอทแผ่นนี้เรียกอะไรนะฮะ
เป็นแผ่น coconut chip ค่ะ
Coconut cheese ครับ Pre dessert ก่อนจะไปถึงของหวานหลักนะครับ เขามี pre dessert ด้วย เป็นแบบของหวานแบบก่อนของหวานจริงลำบากใจลำบากใจจริงและคอร์สสุดท้ายก็คือ White Chocolate Ball แล้วก็ Cocoa Choc Ball White Choc เนี่ยข้างในเป็นราสเบอร์รี่ส่วน Cocoa Choc ข้างในจะเป็นพิสตาชิโอครับ เสร็จสิ้นมื้อนี้พร้อมกับท้องที่ตึงมากนะครับ เดี๋ยวกลับห้องกัน มั่นใจว่าอนันตราเนี่ยเขาเก่งมากเรื่องของการเซอร์ไพรส์และก็ทำให้เรารู้สึกประทับใจ มีอะไรอ่ะ มาดูทารานอะไรอ่ะแฮม Have a safe trip home ตาลากน้องช้างกับน้องม้าขอบคุณนะครับ จริงๆเซอร์ไพรส์เกินนี้ เป็นช็อกโกแลตนะครับกับมัชเมลโล่นะ คืออนันตราเขารู้ว่าไอชอบช็อกโกแลตมาก ขอบคุณมากนะครับ โอเค คืนนี้ good night ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นมา breakfast พร้อมกับแสงแรกของพระอาทิตย์ในตอนเช้า โอเค good night ครับ Good morning เช้านี้นะครับ ปกติตอนเช้าเราจะ breakfast in the pool ใช่ไหมครับ แต่วันนี้จะเป็น breakfast beside the pool ก็คือไม่ลากลงไปในน้ำนะคะ อยู่ข้างสระเป็นแบบนี้แทน ก็จะได้รูปประมาณนี้นะครับ สำหรับเมนูอาหารเช้านะครับ สามารถทำได้ง่ายๆเลยโดยการสแกน คิว อาร์ Code ของอนันตราลาวาณาเกาะสมุยรีสอร์ทพอเข้ามาข้างในก็จะมีเมนูให้เลือกก็เลือกไปที่ Breakfast มีอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย หรือว่าจะเลือกเป็นแบบลอยน้ำหรือว่าเป็น floating basket แบบนี้ก็ได้นะครับ เช้านี้เราจะมาทำกิจกรรมทางน้ำกันนะครับนั่นก็คือการลากเรือลงน้ำนั่นเอง จะบ้าเหรอเราจะมาพายคายักกันตอนเช้าครับพายคายักคายัก ลากเรือลงน้ำนะครับ แน่ แต่ไม่พายนะครับ ลากขึ้นลากลงสิบครั้งออกกำลังกาย เออ แล้วก็ เออลุกอย่างแข็งแรงนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาก่อนเช็คเอาท์ประมาณ สอง ชั่วโมง รู้สึกใจหายมากยังอยากอยู่อยู่เลยนะครับ อนันตราลาวาณานะฮะ เดี๋ยวเรามาทำสปาก่อน ก่อนจะเข้าไปทำสปานะครับ มีอย่างหนึ่งอยาก present มากนะครับ ของอนันตราที่ลาวานานะครับ
ตัวเช็คสุขภาพผิวหน้าค่ะของอา
ครับ
Elemi Treatment นะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าลูกค้ามีปัญหาในด้านใดมากที่สุด
แต่ไอไม่ทำให้กล้องดูนะครับ เพราะว่าไอจะไม่ให้เห็นเด็ดขาดว่าเกิดสีอะไรขึ้นบนหน้าไอบ้าง เพราะว่าคาดว่าน่าจะต้องดูแลพอสมควร ก่อนทำสปาก็ต้องทำ consultation card ว่าเรามีอาการไข้นู่นนั่นนี่กรอกประวัติอะไรกันนิดหน่อย อันนี้เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จนะครับ เขาก็มีกิมมิคน่ารักมากเลย ให้ตีของห้องบอกพี่พนักงานนะครับ ว่าเราพร้อมแล้วนะ เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อผ้าครับ เชิญครับ
วันนี้จะนำเสนอเป็นตัว Himalayan Thermotherapy นะคะ เป็นหนึ่งใน Wellness Treatment ของอนันตราลาวาน่ารีสอร์ทนะคะ ตัว Pink Salt ค่ะ เป็นหินเกลือสีชมพู ซึ่งมีแร่ธาตุรวมกันอยู่ที่ แปดสิบสี่ ตัวนะคะ ใน Total Body นะคะ ก็จะเป็น Himalayan Warm เป็นเกลืออุ่นค่ะ ส่วนในส่วนของตัว Treatment หน้านี่ก็คือจะเป็นหินเกลือเย็นนะคะ พนักงานจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ นาทีนะคะในการทำ Treatment
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
หลังจากทำสปาทรีทเมนต์ทั้ง body treatment แล้วก็ facial treatment Himalayan จบนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ตื่นนะ วิญญาณยังไม่เข้าร่างนะครับแบบมีความสุขมาก วันนี้ไอซ์พาดูบ๊ายบายไปก่อนแล้วกันนะครับ ครั้งหน้าจะพาไปดูอะไรชิมอะไรเช็คอินที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเจอกันนะฮะบ๊ายบายไปจากอนันตราลาวาณารีสอร์ทสมุยครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่อง ไอซ์ ศรัณยู Official ด้วยนะครับ